สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ อยู่กับผมลอรมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรมดำ รวมทุกทำงานนะครับ คลิปนี้ตามติดยักษ์ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ยังอยู่ที่คอนเซปต์รถบรรทุกครับ ยักษ์ใหญ่ครับนี่ฮีโน่ซีรีส์เจ็ดร้อยสิบสองล้อครับ บรรทุกลำโพง บรรทุกโครงเหล็ก บรรทุกสายไฟครับพี่น้อง เป็นไทยไปไม่ได้ครับนี่หน่วยหนังกลางแปลง ชื่อเสียงระดับประเทศครับ อยู่กับเจ้าคันนี้เลย นันทวันภาพยนตร์ครับ รับประกันโดยดีเจสบาครับนี่ หรือว่าเฮียเล้งครับ ติดต่อได้ศูนย์ แปด หนึ่งครับห้า เก้า สาม ห้า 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 เก้าครับ นันทวันภาพยนตร์ ยักษ์ใหญ่เมืองสุรินทร์ครับ ตอนนี้ก็ลงตู้ไปได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ลงวางพื้นครับลงตู้วางพื้น ตู้เบสครับ ผีเสื้อกระแทกครับนี่ผีเสื้อกระแทกหลัง ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ ข้างละยี่สิบสี่ใบ นะครับ ข้างละยี่สิบสี่ใบครับ ตอนนี้ก็ลงลงไป ประมาณยี่สิบใบแล้วครับ ก็จะเหลือไว้ด้านบนอีกนะครับ ดูโครงเหล็กครับ โครงเหล็ก พื้นผ้าใบครับหรือว่าจอหนัง สูงเจ็ดชั้นครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสูงเจ็ดชั้นครับ ชั้นหนึ่งก็สักประมาณเมตรห้าสิบครับ ต่อหนึ่งชั้นเจ็ดชั้นก็คูณกันเอาครับ ความกว้างน่าจะประมาณยี่สิบหกเมตรครับ อันนี้จอนะครับ รถบรรทุก ขนาดยักษ์ขนาดใหญ่ครับ สูงมากครับ ความสูงเขานี้ไม่ธรรมดาครับ น่าจะสี่เมตรขึ้นครับ รวมด้านล่างอ่ายางขึ้นไปครับผมว่าน่าจะสี่เมตรขึ้นแหละ คิดว่าครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมช่องไหนครับนี่
ช่องวินัยสุทธินะครับ
วินัยสุทธิ
ครับผม
ครับผมมาฝากด้วยครับเพื่อนๆ ทักทายด้วยครับช่องวินัยสุทธิครับผม
และอาจารย์อาจารย์ช่องอะไร
ของผมรอโหลรมดำครับ
อ๋อรอลนรมดำนะวันนี้
ครับผม
พบกันแล้วครับหลายช่องนะฮะ
ครับโอ้ ยูทูบเบอร์ เยอะจัดครับนี่อันนี้แค่เพิ่งเริ่มครับนี่ อันนี้คนดังนี่อยู่ข้างหน้านี่ โอ้ <laughs> ดูครับ มียูทูบเบอร์ครับนี่ เมื่อกี้ก็ได้พูดกับพี่บองดำมาแล้วครับว่า น่าจะชนกันอีกเยอะครับ ช่วงเย็นๆน่าจะมาอีกเยอะครับ โอ้ มันจะถือกล้องเลย ไม่ร้อนบ้างบ่ถือกล้อง โอ้เยอะจัดยูทูบเบอร์เยอะจัด อู้ภาพสวยงามครับ ผีกระแทกครับนี่หรือว่าผีกระแทกหลังเนาะตัวผีเสื้อ สมัยโบราณ พัฒนามาจากตู้แต่ก่อนนันทวันจะมีตู้สีดอกครับ เขาเรียกว่าตู้ผีเสื้อครับดอกลำโพงสีดอก ตู้หน้าเปิดนะครับ ตู้หน้าเปิดสีดอก อันนี้ก็พัฒนามาเป็นตู้หน้าปิดครับหรือว่าตู้สูญญากาศเขาเรียกตู้สูญญากาศเนาะ ผีกระแทกหลังครับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว ข้างละยี่สิบสี่ใบครับอันนี้อันนี้เป็นรูปโฉมใหม่นะครับแต่ก่อนเขาก็ใช้ข้างขนาดนี้อันนี้เพิ่มมาเป็นสี่อีกสี่ใบนะครับด้านบน ความกระแทกความโหดในระดับ สะเทือนตับสะเทือนไตเลยนี่ ลั่นหมู่บ้านครับ กระหึ่มตำบลว่ากันอย่างนั้นเลยครับ อู้ คอนเซ็ปต์รถบรรทุก ผมก็ว่าจะมา เน้นมาดูรถบรรทุกนี่แหละครับนี่ ยักษ์ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ผมว่าความยาวของเขานี่เฉพาะกระบะท้ายนี่ ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าแปดเมตรครับ เก้าเมตรด้วยซ้ำครับกะกะไปแล้วประมาณเก้าเมตรครับ สองล้อยื่นท้ายเราอีกยื่นท้ายเอาอีกประมาณสัก เมตรกว่าๆครับ ใหญ่มากยักษ์มาก นันทวันภาพยนตร์ จังหวัดสุรินทร์ครับ สำนักงานน่าจะอยู่ที่ บขสครับติดต่อสำนักงานที่หน้าบขสจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ รับประกันคุณภาพเลยครับนี่เฮียเล้งหรือว่าดีเจซาบะนะครับ อู้ อันนี้น่าจะเป็นหน่วยใหญ่ครับ หน่วยใหญ่ ดี เก้าห้าห้า ครับ ซุปเปอร์บิ๊กนันทวัน น่าจะเป็นหน่วยใหญ่แล้วหน่วยนี้ จอยี่สิบหกเมตรครับ มาชมบรรยากาศงานโดยรอบครับของ นันทวันครับของพี่ๆการทำงานของพี่ๆครับ ลงตู้ครับช่วงนี้ลงตู้ โอ้เดี๋ยวพาชมเดินชมรอบงานครับ รอบบรรยากาศการทำงาน ความใหญ่มาก รับประกันเลยว่าเย็นนี้ เย็นนี้และคืนนี้ครับ วัยรุ่นเยาวชนคนบ้านเรามากัน ระดับ หลักพันขึ้นครับน่าจะหลักพันขึ้นเลยแหละ ไม่ต่ำกว่าพันแน่นอน ท่านผู้ชมขาแดนขาดิ้นขาเต้น เจอกันแน่นอนครับคืนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสนวนนางแก้วนะครับ ตำบลบึง อำเภอขวาวสินนรินทร์ครับผมจังหวัดสุรินทร์ ชมบรรยากาศนะครับนี่อันนี้เป็นป้ายไฟครับ ป้ายไฟ นี่ครับแถวหน้าเลย ซุปเปอร์บิ๊กครับนันทวัน โลโก้ค้างคาวบิน ตรงกลางมีหัวใจครับปัก ปักลูกดอก นี่ครับตรงกลางหัวใจปักลูกดอก แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นค้างคาวบินครับหน่วยดีเก้าห้า จังหวัดสุรินทร์ครับผม โอ้ เดี๋ยวไปคุยสักนิดหนึ่งกับคนดังหน่อย นะคนดังอยู่ข้างหน้านะ มีคนดังเหมือนกัน โอ้ยักษ์ใหญ่ได้เคลื่อนตัวไปแล้วครับ ถึงยักษ์ใหญ่ไปก็น่าจะเดี๋ยวก็จะมีรถ เครื่องปั่นไฟมาครับตอนนี้เครื่องเสียงกำลังจะ ทำการติดตั้งแล้วครับเครื่องเสียงด้านนู้นครับอยู่กับรถกระบะครับ พวก power amp นะครับ power amp เครื่องปรับเสียงครับจะอยู่ด้านนู้น นะครับ โอ้อันนี้ power ครับนี่ power อยู่ในรถครับ โอ้ มีแต่ขุมพลังทั้งนั้นครับนี่ ระบบเสียงน่าจะเป็น ประดิษฐ์ครับ ประดิษฐ์เจริญซาว มีแต่ทีห้าพันครับนี่ตัวใหญ่ ระบบเสียงอู้ ขุมพลังมาตรฐาน ระดับยักษ์ใหญ่แล้วครับ เราจะฟังหนึ่งครับอันนี้ก็จะน่าจะเตรียม รัดความแข็งแรงครับนี่ รัดเชือกมัดเชือกครับแล้วก็ ติดตั้งป้ายไฟด้านบนครับป้ายไฟก็ขึ้นไปได้ สองสามแถวแล้วครับสองสามอันแล้ว สูงจัดครับนี่สลิง ใช้สลิงเหล็กครับนี่สลิงเหล็กดึงลงมาครับ นู้นพี่เขาอยู่ด้านบนครับ สองท่านอยู่ด้านบน ดึงสลิงเหล็กลงมาแล้วก็ ปักไว้กับเสาหลักข้างล่างครับนี่ปักไว้กับเสาหลักข้างล่าง สุดจัดสุดจัด ของดียักษ์ใหญ่ จังหวัดสุรินทร์ นี่ครับนอกจากจังหวัดสุรินทร์จะมี สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่แล้วนอกจากจะมีช้างใหญ่แล้วก็จะมีหนังกลางแปลงยักษ์ใหญ่ด้วยครับนี่ หนังกลางแปลง นันทวัน โอ้ มีหนังกลางแปลงยักษ์ใหญ่ครับ มีช้างใหญ่ด้วย มีหลายอย่างครับจังหวัดสุรินทร์นี่ นักมวยคนดังก็มีครับดังระดับโลกเลยก็ว่าได้ครับนักมวยโอ้เป็นคนจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันครับ ดารานักแสดง ก็มีครับ เป็นลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์กัน มากหน้าหลายตาครับ คนมีชื่อเสียง อันนี้ก็ เอฟ ซี ชื่อเสียงในระดับประเทศครับ นันทวันภาพยนตร์คนติดตามเป็นล้านครับพี่น้อง ระดับนันทวันนี่ ดูจอครับ สูงเจ็ดชั้น ความกว้างยี่สิบหกเมตร อู้ อลังการงานสร้าง ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ยูทูบเบอร์มากันเยอะครับวันนี้ เฉพาะช่วงแรกก็ เห็นไปแล้วครับ สามสี่ท่านเป็นอย่างต่ำ โอ้บรรยากาศโดยรอบงานครับมาชมบรรยากาศโดยรอบงาน พื้นที่กว้างครับวันนี้ พื้นที่กว้างน่าจะประมาณ สามสี่ไร่ครับตรงนี้โอ้ขาเด่นขาดินเต้นได้สบายครับ เต้นสบายแน่นอนวันนี้ รถไถเกรด ค่อนข้างที่จะเรียบครับ นี่ก็สิบสองล้อก็น่าจะเคลื่อนที่ออกไปแล้วครับ เดี๋ยวจะวาง power ลงยังไงครับนี่น่าจะใช้คนแบกลงครับ อันนี้เป็นรถ เครื่องปรับนะครับอันนี้จะเป็นแท่นแท่นฉายครับนี่แท่นที่เขาจะวางเครื่องเสียงตรงนี้ครับ แท่นวางเครื่องเสียงตรงนี้ก็ น่าจะห่างจากจอประมาณสัก น่าจะประมาณเท่าไหร่ครับเพื่อนๆนี่ ผมว่าถึงประมาณสามสิบเมตรอยู่นะ ประมาณสามสิบเมตรครับสามสิบกว่าครับสามสิบถึงสี่สิบเมตรครับ เฉพาะพื้นที่ตรงนี้ห่างไปถึงหน้าจอครับ น่าจะสามสิบเมตรขึ้นครับผมกะจาก ระยะสายตานะครับ รถใหญ่ แกสู้ดันเข้ามาเนาะนี่เนาะซอยเล็กๆนี่แกไปได้หมดครับ ฝีมือระดับ ปรมาจารย์ครับนี่โชเฟอร์คนขับ รถบรรทุกหนังกลางแปลงคันนี้ ตามตรอกซอกซอย แคบแค่ไหนไปได้หมดครับ ขอแค่บอกว่ากันงั้นครับ โอ้ เดี๋ยวชมการออกนะครับจะออกยังไง โอ้ทางต้นไม้ทางซอยแคบครับ ทางต้นไม้ทางซอยแคบ ทางแผงแม่ค้า มาดูพี่โชเฟอร์สเต็ปเขาจะออกยังไงครับนี่ โอ้มาดูสเต็ปครับ โอ้จะโยกกี่ครั้งนี่ โอ้ สุดจัดสุดจัด โอ้ ซีรีส์เจ็ดร้อยสิบสองล้อ เดี๋ยวจะขยับมอเตอร์ไซค์ให้เขากันครับ พี่น้อง สักครู่ครับ นี่ครับป้าย เดี๋ยวน่าจะขยับรถออกไปในที่จอด ที่ว่าไม่ติดขวางนะครับ จะขยับรถออกไปไปจอดนะที่ไม่ติดขวาง ซอยแคบครับนี่ ถนนคอนกรีตก็ประมาณสัก สามเมตรกว่าครับ นี่ ข้างๆก็มีต้นไม้ครับมีแผงแม่ค้าพ่อค้าครับ ข้างบนก็สายไฟเฉียดสายไฟนิดเดียวครับข้างด้านบนนี่ ทำงานค่อนข้างยากครับ ใหญ่มากครับพี่น้อง ซีรีส์เจ็ดร้อย เขาบอกว่าจะไปขนตู้มาเพิ่มครับ ตู้ขนมาไม่หมดครับ ตู้เบสจะเหลืออยู่ที่ บ้านอีกที่สำนักงานอีกแปดใบครับน่าจะไปเอาตู้ครับ เห็นพี่แกว่าอย่างนั้นนะน่าจะไปเอาตู้มาอีกเพิ่มอีก สิบหกใบครับสองข้าง สิบหกเอ๊ะสิบหกหรือหรือแปดนี่แหละครับ น่าจะไปเอามาเพิ่มอีก จัดใหญ่จริงอลังการ จะออกไปทางไหนครับนี่ เราจะหาที่จอดหรือเปล่าหรือยังไงครับ เราจะเอาคันหนึ่งอีกคันหนึ่งไปเอาตู้ครับอันนี้จะหาที่จอดน่าจะหาที่ลงจอดครับ ที่จอดดีๆ ที่อาจจะไม่ขวางคนอื่นเขาครับ นะครับผมก็ฝากฝากด้วยครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ดูพอหอปากหอมคอครับ พออ่า รับชมอีกแนวหนึ่งครับหลายๆด้านหลายๆแนว ยังเน้นอยู่ที่คอนเซ็ปต์รถบรรทุกครับผมหลายๆด้านหลายๆแนวอันนี้ก็เป็นรถบรรทุกหนังกลางแปลงครับ ของดียักษ์ใหญ่ระดับจังหวัดสุรินทร์นะครับฝากด้วยครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ขอบคุณอย่างมากครับสำหรับ การติดตามรับชมครับผมในช่องของผมนะครับ ช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้มรถทุกทำงานนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านในอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ